เขี่ยสั้นๆ ให้มาลูกนี้ คืนแล้วยิงเลยครับวิภูสนะยิงติดไปโอ้โห เกือบเปลี่ยนทางเหมือนกันครับ บี เค ซี จะสวนขึ้นมาเร็ว อัศดาวุฒิ พลิกแล้วยิงลูกนี้ก็บทแจ้งโค้ดต้อง เข้ามาตรงกลางแล้วแม่จะให้เพื่อนแล้วยิงลูกนี้บอลติดไปครับ อัครพิษวางขึ้นมาข้างหน้า บอลอยู่ที่ณัฐดนัยพลิกเข้ามาแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้ครั้งหนึ่ง มาที่ผู้ชงจะต่อข้างหน้าให้โรมันโดดักไว้ได้เปาโลก็ชากมาให้กับวิภูสนะยิงล่อเป้าเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
โอ้ขึ้นนำแล้วครับราชนาวีครับจาก
อติราชอีกครั้งหนึ่ง งัดมาให้เพื่อนก็ยิงติดผู้การนะครับ เคลียร์มาได้วรพจน์ดักไว้ ให้มาที่อติราชวางขึ้นมาข้างหน้าจับได้ไม่ดีครับโอ้โหจังหวะนี้อัศดาวุฒิ อานาวีสวน โรมุนโดวิ่งมากดลูกนี้หนึ่งหนึ่งเลยครับ
โอ้โหไม่มีสูตรอะไรเลยครับ <laughs> วิ่งมากดดื้อๆเลยครับแล้วฉลับเข้าไปเลยครับ
ให้ตรงจุดนะครับ เขี่ยมาที่วิภูสนะยิงก็บดไปครับ อัครพิษขว้างยาวขึ้นมาจะให้เพื่อนลูกนี้ยัง โรมันโดแทงเร็วมาลูกนี้ฉีดยาเลยซ้ำอีกทีนึงครับโอ้วรพจน์ขึ้นมาข้างหน้าโอ้ไม่มีเพื่อนต้องคืนให้อติราชยิงติดเซฟครับ ราชนาวีจะสวนขึ้นมาก็ทำชิงกับวิภูสนะอยู่ตรงกลางสนามครับ ให้มาแล้วเข้าซ้ายยิง สองหนึ่ง เลยครับ
โอ้โหเกมจะจบอยู่แล้วครับ
เปลี่ยนมาทางซ้ายสั้นไปครับวิภูสนะฉกได้ แล้วจังหวัดเข้ากลางก็ยิงเข้าไปเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้
วางมาให้กับโรมันโดพักอกแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โหโดนไม่ดีนะครับ
เกือบได้
ต้องเซตกันใหม่ครับ หลุดเข้ามาจังหวะนี้วรพจน์โอ้โหไม่ยิงครับแล้วได้ฟาวครับ นัทนายยิงแล้วเข้าไปเลยครับ
โอ้โหลูกนี้หลอกครับ แม่ นึกว่าจะยิง